บทชัยปริต
มหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคามปาโตปโมทติสุนังคตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเม